ครับ
เรากำลังลอดใต้สะพานครับ
ครับเรือ เราคืออินดี้
เราคืออินดี้เย่ เอ้ยเอ้ยคนครับคนครับ
ครับมาชนชน
ลอดใต้สะพานแล้วครับ
ไม่มีใครเข้าใจพวกผม ไม่มีใครเข้าใจ
พวกเราคืออินดี้
อินดี้กำลังทำอะไรครับ
เราปั่นจักรยานมาครับ
อินดี้
ปั่นน่องโตแล้วครับ
รูปคนถ่าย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 หล่อเว้ย ผมปอร์เช่ร้อยศพครับ
ไปไป
โอ้โห
ไปไปเลี้ยวเลี้ยวกลับกลับกลับก็กลับได้เวลาแล้ว
ไปนู่นกันดินู่นอะอะไรอะนะ
โอ
เฮ้ยได้เวลาแล้วอีกสิบนาทีก็หมดแล้วเดี๋ยวเขาคิดตังค์เพิ่มนะเว้ย
้ ไกลไป
ดีแค่ไหนไม่ขโมยเรือไป
นะครับ
เราจะขโมยเรือกันดีไหมครับ
ก็ดีคร
ไม่ดีครัับ
บ
คุณคุณเห็นแตกต่างนะครับ
ครับผม
เรากำลังไปไหนครับ
รอบสะพานอีกหนึ่งรอบครับ
แล้วที่นี่ที่ไหนครับ
สวนจตุจักรครับ
แล้วเรากำลังจะไปแซม
เราจะไปสยาม
เราไปไซแอม
ใช่แล้ว
ชนชนไหมชนไหม
เฮ้ยบังคับดีๆนี่เฮ้ย
จะชนไหมเนี่ยจะชนไหมเนี่ย
ไอ้ส้นตีน เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
ชนไหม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 
โอ้ยเหี้ยนั่นล่มนะมึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ชนไหม
แล้ว ชนชนชน เอาครับได้เวลาหมดเวลาแล้วพวกเราต้องขึ้นรถไฟสนามต่อแล้วป้า
สลามสลามสลาม
สนาม คลิปนี้จะไปอวดพี่ปุ้ยเชนะครับจะไปดูหนังกัน
มันไม่รู้อะไร มาเที่ยวอย่างนี้
รู้ท้ายตึกท้ายตึกท้ายตึกโอ้โหสวยงามวิวที่เยี่ยมมาก
ทีเอ็มบี ทีเอ็ม บี
เรามาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่าดูหนังครับ
ครับผม เดี๋ยวก่อนแล้วคนเก็บเรือไปไหน
อยู่นู่นละมั้งมาแล้ว อ่าได้เวลาแล้ว ไปสยามไม่แล้วปะ
เหนื่อยไหมครับ
ก็
เรือครับเรือผมไม่
เรือครับ เรือครับไอ้เหี้ย
เรือครับเรือเรือ
เรือเรือ
เรือ ขอโทษครับ
จะชนแล้วครับ
อ๋อปั่นปั่นปั่นหน้าปั่นหน้า
ปั่นหน้าเลี้ยวเลี้ยวครับ
เอ้ยหนุกเว้ย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ